ศูนย์ PCT บุกยึดทรัพย์แม่เสี่ยโป้ 4 จุด ได้รถยนต์หรูพร้อมเอกสารสำคัญและกระเป๋าแบรนด์เนมเพียบ 27 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 14 นาฬิกาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบ.ตร.และผู้อำนวยการศูนย์ PCT ได้สั่งการให้พลตำรวจตรีณพันธวุฒิเลี่ยมสงวน หัวหน้าชุดเทคนิคและสืบสวนศูนย์ PCT นำกำลังเข้าตรวจค้น 4 เป้าหมายสำคัญ หลังจากสืบทราบว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายพนันออนไลน์ของแม่เสี่ยโป้ จุดแรกเป็นบริษัทวีกู๊ดอานนท์แหมชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางเขตทวีวัฒนากรุงเทพ เป็นชื่อของนางบานเย็นชานรา แม่ของเสี่ยโป้ที่ยังหลบหนีการจับกุมอยู่ จุดนี้พบเครื่องเซิร์ฟเวอร์ สมุดบันทึกรายรับรายจ่ายและเอกสารจำนวนหนึ่ง จุดที่ 2 เป็นคฤหาสน์หรูมูลค่า 43 ล้านบนถนนราชพฤกษ์ตลิ่งชัน และเป็นชื่อของแม่ของเสี่ยโป้เช่นเดียวกัน จุดที่ 3 เป็นห้องชุดย่านห้วยขวาง พบรถยนต์หรู Mercedes-Benz ป้ายแดงมูลค่า 4 ล้านบาท และก็พบว่ามีความเชื่อมโยงกับแม่เสี่ยโป้อีกเช่นกัน จุดที่ 4 เป็นห้องชุดย่านลาดพร้าว แต่เป็นชื่อของพี่ชายของเสี่ยโป้ จุดนี้พบรองเท้าและกระเป๋าแบรนด์เนมจำนวนมาก อีกทั้งเงินสดและสมุดบัญชีธนาคาร โดยทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กล่าวว่า ทรัพย์สินทั้งหมดจะได้ทำการยึดและนำอายัดส่งสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายการฟอกเงินต่อไป